อาจารย์ครับที่อาจารย์ทำอยู่นี่คืออะไรอาจารย์
คือเวลาเราฉีดน้ำหมัก
ครับผม
เนื่องจากว่าน้ำหมักเนี่ย ถ้ามันโดนเปลือกตรงนี้บ่าวยุทธว่าจุลินทรีย์มันจะเข้าไปยากไหม
เข้ายากครับอาจารย์
แต่ถ้ามันโดนผิวอย่างนี้ มันเข้าเนื้อเลยใช่ไหม
ครับผม
นี่คือเหตุผลว่าบางทีก็ทำความสะอาดเขามั่ง
อ๋อ
อ่าคือกลุ่มน้ำหมักเนี่ยเขาสามารถเข้าไปทางต้นทางใบทางอะไรของพืชได้
ครับ
แต่ต้องเป็นผนังเซลล์ที่ผ่านเข้าไปแล้วมีอะไรนะมี <coughs> มีน้ำเลี้ยง
ครับผม
เขาก็จะไปตามท้องเนื้อถ้าไปอย่างนี้ปุ๊บกว่าเขาจะไปถึงน้ำเลี้ยงเขาก็ต้องใช้เวลาเวลาของเขาคืออะไรความชื้น
อ๋อ
อันนี้มีความชื้นไหมไม่มี
ไม่มี
พอเข้าไปปุ๊บก็ต้องไปเท่าสปอร์
อ๋อ
เพราะว่าป้องกันตัวเองตายใช่ไหม
ครับผม
อ่า
เพราะว่าเขามีการผัดผนังเซลล์ใช่ไหมอาจารย์
ครับ ถูกครับคือพอมันผัดผนังเซลล์ปุ๊บตัวนี้เราฉีดอะไรเข้าไปตามต้นตามไรก็ส่วนหนึ่งเขาก็ไปไล่พวกนี้ให้มันหลุด
เออ ครับผม
อีกส่วนหนึ่งเขาก็ซึมไปเข้าไปแล้วก็จะเด้งออกมามันก็จะทำให้ผนังเซลล์เขาเรียกว่าอ่าเปลือกมันจะนิ่มขึ้น
อืม ครับ
เปลือกเปลือกใหม่นะมันจะนิ่มนิ่มปุ๊บก็อะไรได้ได้ขึ้นก็คือท่อน้ำเลี้ยง
ครับผม
พอท่อน้ำเลี้ยงได้ขึ้นปุ๊บปากใบเปิดพวกนี้ก็จะดันต่อไปเลย อ่านี่คือเหตุผลว่าทำไมมีมีเวลาก็ให้เด็กๆลองขูดข้างต้นข้างอะไรออกให้หน่อย
อืม ช่วยเขาใช่ไหมอาจารย์
ช่วยช่วยให้จุลินทรีย์ที่เราฉีดทางต้นทางใบทางรากเนี่ยให้มันไปได้ทุกส่วน
ครับ
อ่าแต่ว่าถ้าเราฉีดทางนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ผิดกติกา
ครับ
ส่วนหนึ่งมันก็ไปตามซอกตามหลืบที่มันแตก
ครับ
อ่าส่วนที่อยู่ข้างนอกก็ช่างมันแต่ถ้ามันไปอย่างนี้ได้ดีนี่ มันจะได้ทั้งธาตุอาหารทั้งทั้งอะไรทุกอย่างในตัวมันด้วยประมาณนี้
อืม ครับ